ผมคิดว่าภาคการเงินเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนโลกได้เลย เราก็พยายามทำกันอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะ ในยุคนี้นะครับ เป็นยุคที่นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่ลงทุนเพื่อต้องการที่ได้ผลตอบแทนในรูปของตัวเงินอย่างเดียว นะครับวันนี้เนี่ยนักลงทุนแสวงหาการลงทุนที่ ตอบทั้งโจทย์ในเรื่องของการเงิน และโจทย์ในเรื่องการทำให้สังคมดีขึ้น จะผ่านตัวหนังสือที่เราจะเคยได้ยินคำว่า อี เอส จี กัน Environment Social และก็ Governance สิ่งแวดล้อม สังคม และก็ธรรมาภิบาล อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ เลยที่คลุกคลีอยู่ในตลาดการเงิน ผมคิดว่าเราอยู่ได้ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เรื่อง trust เรื่องความโปร่งใส เหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นหัวใจของการทำงานของพวกเรา ถ้าเราสามารถปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ให้เป็นค่านิยมของคนไทยได้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำให้ หลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยมันมันดีขึ้นนะครับ ประเทศจะพัฒนาได้ไปสู่ระดับของการเป็นประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยผมคิดว่าไอ้เนี่ยต้องเป็นเรื่องใหญ่ ผมคิดว่า สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะโตต่ำกว่าศักยภาพ มานานละ ระดับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ผมถือว่ามันต่ำผมคิดศักยภาพประเทศไทยถ้าทำดีๆน่าจะไปถึง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ได้ ถ้าได้ผู้นำที่ดีได้นโยบายเศรษฐกิจที่ดี ถ้ามันทำให้ได้ได้ทั้ง growth ได้ทั้งความโปร่งใส โอ้โห ผมคิดว่าสุดยอดเลย